ครับน้องยูโรนะครับน้องยูโร ลองปล่อยไหมลองปล่อยสิ ปล่อยสิปล่อยน้องยูโรนะครับหลานน้อย ปล่อยให้ไต่แขนสิ เอาแล้วจะเอาไปไหนนะ
เอาเขาไปเองของเขาเนาะ
โอ้ เออ เห็นไหมครับน้องยูโรครับ น้องยูโรเด็กเด้อน้องยูโรเด็กเด้อ ครับน้องยูโรน้อยน้องยูโรนะครับหลานแฝดน้อย ลูกของน้องถุงเงินเห็นไหมครับ ไต่หลังยายอยู่เนี่ย ครับไต่แขนยายอยู่เนี่ย เด็กเด้อเด็กเด้อน้อย <laughs> เด็กเด้อน้อยเด็กเด้อน้อยเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ ครับทุกคนให้ดูหลานแฝดน้อยอันนี้น้องยูโรนะครับน้องยูโรเด็กชาย น้องยูโรหลานแฝดลูกของน้องถุงเงิน เห็นไหมครับเกาะหลังยายอยู่เนี่ยมันเกาะหลังยายอยู่เนี่ย ไอเด็กน้อยตัวเนี้ย <laughs> ไอเด็กน้อยตัวเนี้ยเห็นไหมครับทุกคนเล่นหลังยายเนี่ย โอ้ย น้องยูโรนะครับยูโรเอ้ยยูโร น้องยูโรเห็นไหมครับทุกคน หลานน้อย เล่นหัวยายอยู่เนี่ยเกาะหลังยายเล่นหัวยายเห็นไหมครับ ดื้อนะเราดื้อนะเรา ดื้อนะ ไอ้น้องยูโร น้องยูโรเด็กดื้อน้องยูโรเด็กดื้อ